เอาแล้ว เวลาเดิน
เมื่อกี้ถ่ายตอนเขาตีกันปะเนี่ย <laughs> จะตีกันตอนนี้เลยปะล่ะ ไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่ไป เอส เจ็ดเจ็ด อ่ะไม่กินนะ เออโดนไปดิโดนไปดิ
เออ
โดนไปดิ
ยกหลอกใส่สเต็ปยิงสามว้าว
เออเออเยเจ้ โอ้สั้นไปหน่อยวะ ไม่หน่อยด้วย
เข่าไม่ดีนะครับแต่ยังอยากจะสเต็ปเยอะ ไม่ฟาวไม่ฟาว
ทำไมไม่ทำอย่างนี้
ไม่ดีนะครับอย่าไปสอนนะครับอย่าไปสอนน้อง
พี่เอกสอนมา
เอกอาร์เซนอลไม่สอนเรื่องนี้นะครับ
โหว่ะ อุ้ยอุ้ย
อืมเก็บได้
พี่โลเกเร
อืม
ฮึบ
อู้อู้อู้
โอ้ย เกมตึงนะฮะตอนนี้ตึงจัดเลยนะฮะ
อืม กลางขึ้นไหม หมุนดันยกออกต้องยิงล่ะเดี๋ยวช็อตคล็อกหมด
โอ้โห
โอ้ยสามแต้ม ได้นะครับ สีขาวได้สามแต้มเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
ดูไม่มีมือปืนเท่าไหร่แต่ก็ได้สามแต้มเยอะนะครับ
ไปนะครับตามมาสองแต้ม
สองแต้มเท่านั้นสองแต้มเท่านั้น
โอ้ยโอ้โหสวยครับลูกนี้โอ้ยเกือบโดนพี่งานงามนะฮะ
อุ้ย
ปึ๊บ โอ้โหทำคืนครับทำมาทำกลับ
เอาละครับเริ่มเริ่มวัดกันแล้วครับปีกสองตัว
เริ่มเดือดฮะเริ่มเดือดฮะ
ปีกสองตัวเริ่มวัดกันแล้วนะครับ สามแต้ม โอ
โอ้โห้
ย จะไม่ชนะได้ยังไงยิงแม่นขนาดนี้
เอเคสองมาสามกลับสองมาสามกลับ
อาร์มอาร์มครับสังเกตเลยครับเดี๋ยวยิงสามแน่ๆครับยืนแล้วครับ
อ่า
อ้าวบอสจับไม่อยู่ ส่งไหมได้ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
หลบด้วยนะครับ
เลซ้ายแบบฮุกฮุก
เลหลบด้วยนะฮะเลเหมือนสมบอลตอนเข่าไม่เจ็บเลย
แหมทำดีครับเข้าตัวเอง
<laughs> แน่นอนครับเรื่องแย่ๆเราต้องยกให้คนอื่น เรามัวแต่โทษคนเองแล้วเมื่อไหร่เราจะได้โทษคนอื่นครับ
โอ้พี่แปดกล่าวว่าทิปลงฝั่งตัวเอง เอาครับเข้าเร็วดึงสับรอเพื่อนพี่แปดยัดเข้ากลางเคาะไม่เคาะส่งออกนอก
อียัดครับ มาแล้ว เอาอีกแล้วรออีกแล้ว
พี่แปดบอกมึงยิงเหอะกูขี้เกียจเล่น เอาส่งโคตรสวยอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ส่งโคตรสวยอ่ะโอ้ ลูกนี้ถ้ายิงไม่ลงนะครับ แต่ยิงลงก็โอเคอ่ะ
กูจะ ถ้ายิงไม่ลงนะจะตัดไฮไลท์แล้วส่งให้พี่บอย
หกนาทีครึ่งอะไรเกิดขึ้นได้ แค่เก้าแต้มเท่านั้น
เก้าแต้มมาหกนาทีครับ โอ้โหสายอีกแล้วมุมเดิมไอ้แต่รอบนี้ไม่ลงโอ้มีพี่แฟด
โอ้โห สะบัดแรงไปนิดนึง พี่แผดบอกเอาไปเถอะเพื่อน กูไม่ได้แล้ว
ยอดครับ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บไอ้ยาไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้เอ้ยเอ้ย
นี่ครับมาครับ
ขึ้นเองครับ
โอ
อืมของแท้ของแท้
้
ของแท้ของแท้ ฟาวหนึ่งครับฟาวหนึ่ง
เฮ้ยอย่าถ่วงเวลาดิอย่าถ่วงเวลา
ฟาวหนึ่งครับฟาวหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันก่อนกันก่อน
โอ้ส่งสวย ส่งสวย โมเมนตัมมาโอ้โหยิงไม่ลงได้ส่งสวยแล้วเชียว
โอ้ย โอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเอ้ยจ้า
บอสเหมือนได้เปรียบนะแต่ทำแต้มไม่ได้เลย
ใช่ จับบาสไม่อยู่นะฮะ
เออ เหมือนแบบแข็งแรงได้เปรียบเลยทำแต้มไม่ได้เลย
เฮ้ยเข่าเจ็บเข่าเจ็บ
ฟาวหนึ่ง
โอ้ยสวยนะครับ
อุ้ยส่งสวย
โอ้ยอย่างสวย
ตัดดีส่งสวยครับวินพาวเวอร์
ใครปากดีครับ
ปากดีไอ้ส่งดี
อ๋อปากปากปาก
ตัดวิ่งตัดดีไม่ใช่ปากดี
อ๋อตัดดีตัดดีนึกว่าปากดี
ปากปากดีนี่ไม่ต้องสืบ
เฮ้ยขอเปลี่ยนตัวไอ้แน่แน่ไป
เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนได้เลย
ผมเลยบอกว่าผมไม่เดือดร้อนเพราะผมไม่กดดัน ไม่มีใครเชื่อ
ใครใครเดือดใครเดือด
พี่ตู้เขาไม่เข้าใจผมไม่เฉย
อ๋อ
เป็นอารมณ์ในเกมนั่นแหละ
ผมผมอธิบายเสียงดังไง
อ่า
ผมมาอ่านเกมขาดหมดแล้ว ว่ามันว่ามันเละเพราะอะไรรู้ตั้งแต่แรก แค่พี่เอกแค่ทุกคนกดดันตัวเองเพราะว่าจริงจังเกินไป
ใช่ ใช่จริงจังเกินไปจริงเล่นให้สนุกก็ดีเหมือนเดิมแล้ว
ใช่เล่นเหมือนเดิมเล่นไปเรื่อย
เล่นไปเรื่อยๆก็ดีเอง
ถ้าเล่นให้สนุกมันจะออกมาดีกว่านี้
ๆไม่ไม่คือจริงจังได้แต่ว่าไม่ใช่ว่ามาเกินตัวตนเฮ้ยตัวเองมาเล่นอยู่ดีเล่นพลาด
ใช่ เออพอ พอคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ก็ใส่กัน
เป็นทุกคนอ่ะผมก็อะไรอ่ะแล้วเดือดกันทำไมแล้วมันจะทำให้ผมเล่นยังไงอ่ะ
เออพอเดือดแล้วก็เล่นไม่ได้ใช่
ถ้าผมลงไปบางทีก็จังหวะยิงยิงเหมือนมีอะไรไม่ก็ไม่ได้เล่นอะไร
เข้าใจอยู่
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห rebound
พี่เพชรไม่ค่อยยิงเท่านั้นแหละ
โคตรสวย
แต่จังหวะพี่เพชรได้หมดเลยอ่ะถ้าพี่เพชรไม่ยิงอ่ะ
ตีโฟโคตรดี
ผมไม่กดให้แล้วนะครับผมเมื่อยมือ
พี่ถ้าว่างเอาเลยไม่ไม่ลงเท่านั้นพี่จังหวะสวย
ดูการต่อบอลของสีขาวนะครับดู
ดูดเข้าส่งออกดูดเข้าส่งออก
ต่อกันถึงสี่คนนะครับ กว่าจะทำแต้มได้ ไปดูกันต่อบอลของสีเขียวบ้างครับ กระจายกระจายเฮ้ยกระจาย มีอาการสับสนกับตำแหน่งนะครับสีเขียว
เล่นดีเป็นออกแล้วจะตรงกันข้ามเดี๋ยวไม่สูสีเพชรเพชรเดี๋ยวเพชร เดี๋ยวไม่สูสี
ปากดีชิบหายเลยสัตว์
เอาแล้วสีเขียวเริ่มทรงดีเริ่มทรงดี
ปากดีสั่นเลยเหี้ยกูแม่ง
เริ่มทรงดี เหลือแค่ยิงลงครับต้องเรียกความมั่นใจเหลือแค่ยิงลงตอนนี้ อ้าวไม่รีบเลยนะครับค่อยๆเล่น
วันแข่ง จริงพี่เอาสีแดงสีเดียว
อ่าพี่ตือพลาดนะครับถูกตัดโดย
ที่เหลือช่างที่เหลือเอา
จอม
ไป
สนุก
ล้วงครับจอมล้วงลาก
แล้วไปเอ้ยโถไอ้เหี้ย
จริงจังใส่อูปากดีหน่อย
แม่งกับกูไม่เคยส่งอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกับกูวิ่งคู่ไปแง่เลแล้วเลโง่ๆอ่ะ
ถึงได้อยู่กันคนละสีไง
เออนะ
ถึงได้อยู่คนละสี
แม่ง เล่นกับกูมาสี่ห้าปีไม่ไม่เคยส่งอย่างเงี้ย คู่หน้ากันตลอด
วันจันทร์กูจองสีแดงไอ้วันไอ้นะวันแข่งกูจองสีแดงนะ ใครห้ามเก็บสีแดงนะ
สีแดงใครวะ
หวังว่าสีขาวจะได้อยู่สายเดียวสีแดงเพราะถ้าอยู่คนละสายจะไม่เจอกัน
จะ กูจะเก็บไอ้กูอย่างเดียวเลยอะ
ล็อกไหมพี่ล็อกไหม ล็อกสลากเดี๋ยวจับให้
เดี๋ยวบอลร้องไห้ดิ
เอาตอนแรกนึกว่าจะอยู่กับพี่เห็นว่าเมนที่
ก็แซวกันก็แซวกัน
ขยับขยับ
กูต้องเลือกไง
เลย
ระหว่างมันกับผมมันได้เจมไง
สามครับ
สิบเอ็ดแต้มสิบเอ็ดแต้ม
จี้จี้จี้เวลาไม่เหลือแล้ว
ยังได้อีกเกมนะครับไม่ต้องร้อนรนใจเย็นแก้ตัวใหม่ได้เล่นให้สนุกเล่นให้สนุก
หมายถึงเป็นเกมเดียวนะไม่ได้เล่นคู่สอง quarter แล้วเนาะ
ได้สอง quarter พี่
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้อยู่แปลว่าอะไร
ได้แต่ว่า
ไอ้เกือบลง
แต่ว่าต้องมึงต้องลงเลยอ่ะ
ต้องลงเลยนะไม่พัก
ต้องลงเลยอ่ะ
ไม่พักนะลงเลยเล่นต่อได้สองฟอร์
เดี๋ยวลงเกมต่อไปมันชนะ
พี่โลอย่าเอาตูดตูดโชว์กล้องดิวะ
อุ้ย
บาตกบาตก นะฮะน่าจะจบแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่านำถึงสิบเอ็ดแต้มนะครับกับเวลาแค่สามสิบหกวินาที เผาไปเลยยี่สิบสี่ เขาต้องเผาสิบสองโอ้โหไม่เผาแล้วก็ทำต่อ
โอ้ยยังเก็บได้ครับลูกนี้
เฮ้ย หาเพื่อนไม่เจอ
เหมือนที่ซ้อมเลย
ยังยังยัง เฮ้ยยังบุกอยู่ แม่งหันหลัง
นี่ยิงอย่างนี้ด็อกเตอร์บอกยิงอย่างนี้
กูเองเออ ไม่ดีใจทำไมทีมแพ้ดีใจทำไม
เกมสุดท้ายลงเลยนะ
ดีดีใจทำไมดีใจทำไม
ลงเลยครับ